โอเคต่อไปทำคำเรียกร้อง
อ้าวทำไมไม่เรียงมาล่ะครับป๋า
กูพอใจไงกูพอใจ
รายการ
รายการ
เมื่อกี้ลุงเขาบอกเขาอยากดูของ
ป๋าเขาสบายใจแบบนี้
ดูดิ ป๋าเลือกตกรอบไปเลย
ป๋า
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณจ่ายทางแบบไหนเนี่ย เฮ้ยจะล้น ชีวิตกูถามจริงมึงอยู่บ้านมึงไหมเนี่ย มึงใช้เงินแค่นี้เนี่ยนะ
เอาแล้ว
เฮ้ยถามจริง
นี่แพงแล้ว
เดี๋ยวขอที
นี่แพงแล้ว
บ้านอยู่กี่คนบ้านอยู่กี่คน
อยู่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวเหรอ
แล้วไม่ค่อยอยู่เลยเหรอไม่ค่อยอยู่เลยเหรอ
ไม่ค่อยอยู่
วันวันมึงนอนวันวันมึงนอนปิดแอร์
เดือนนึงก็มาอยู่เวิร์คพอยท์ไปครึ่งเดือนแล้ว
ฉลาดตอบ
อย่าบอกนะว่า350 บาทอ่ะ
อุ้ย
1,972 บาท 1,972 บาท
ไม่
พี่แมวเข้ารอบแล้ว
กูรอดแล้ว
พี่แมวเข้ารอบแล้วจะล้นเตรียมตัวนั่งเลย แล้วบอกน้อยนะของจะล้นจริงๆน้อยถือไว้ถ้ามีลุงน้อยกว่าเขานะ